โยโลก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ซี โฟร์ นะครับก็ในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กันในเกม Multiverse Tower Defense นั่นเองครับวู้ฮู้ก็นะครับ map อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น อีเวนต์อีเตอร์แล้วก็มีมิคาสะมาขายด้วยนะครับ เอาออกวันที่ ยี่สิบห้า นะ ก็ขายนะครับในราคา สี่หมื่น แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีเวนต์อีเตอร์เนี่ยยากชิบหายนะครับ ผมไม่ได้ลงนะ คือแม่งยากมากๆนะครับทุกคน โอเค ก็ในวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับมารีวิวตัวจากตู้กันบ้างดีกว่านะครับ อย่าง Shadow จากเรื่องอ่าโซนิกนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรดของผมเลยนะ คือมันเท่มากๆนะครับทุกคน คือมันแบบผมชอบไอ้สีดำๆไง และไอ้ Shadow มันตอบโจทย์มากนะครับ คือมันเท่มากๆนะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว Shadow กันเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เงินไปที่มาเยอะแล้วนะครับ เราก็จะมาวาง Shadow กันเลยนะครับ Shadow ใช้เงินประมาณ แปดพัน นะครับ ก็ในร่างนี้เนี่ย อ่า มันยังไม่ evo นะครับ ผมยังไม่ได้ evo นะ ผมจะรีวิวทั้งสองร่างนะครับ Shadow ในร่างนี้เนี่ยตีเดี่ยวนะครับ ก็ร่างนี้มันจะใช้ปืนยิงนะครับ ก็ stat ข้างต้นนะครับ damage สี่ร้อย ตีหนึ่งวิระยะ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ขั้นแรกครับใช้เงิน ห้าพัน damage ห้าร้อย ตีหนึ่งวิระยะ ยี่สิบ ครับผม แล้วก็อัพไปเลยครับ ปึ๊บ ขั้นต่อไปครับใช้เงิน หกพัน damage หกร้อย ตีหนึ่งวิระยะ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน หมื่น damage แปดร้อย ตีหนึ่งวิระยะ ยี่สิบห้า นะครับ อัพไปเลย ก็ใช้เงินประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้เนาะ วางได้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับสำหรับ Shadow ร่างไม่ Evo นะครับ เป็นร่างใช้ปืนนะ ก็สำหรับผมผมมองว่ามันยังไม่เก่งมากนะครับ แถมใช้เงินเปลืองมากๆนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ผมว่าตัวอื่นยัง Impact กว่า Shadow นะสำหรับร่างนี้นะครับ มันไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูร่าง Evo กันเลยดีกว่านะครับทุกคน พอแล้วก็ let's go มาครับทุกคน มาครับทุกคน วันนี้นะครับมา Evo กันเลย ก็ที่ Evo จะอยู่ข้างๆตรงร้านค้าเลยนะครับ ตรงที่ summon นะ ก็มาเลยครับ จากนั้นเราจะมาอัพกันเลยนะครับ Shadow ใช้เงิน หมื่นสองพัน นะครับ ใช้ reroll หนึ่งร้อยห้าสิบ Essence สี่ร้อย นะครับ Arcane ยี่สิบสอง แล้วก็ Core สอง นะครับ ก็ถ้าถามว่าวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็หาจากตามด่านปกติเลยนะครับ อ่า Essence จะเป็นใบไม้เขียวๆตรงนี้นะ ส่วน Arcane นะครับจะเป็นแดงๆไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม Arcane นะครับ แล้วก็ Core เนี่ยจะเป็นลูกแก้วฟ้าๆอันนี้นั่นเองนะครับ โอเค เรามา Evo กันเลยครับผม Let's go นี่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นร่างอัศวินนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยนี่ไงโอ้ยแล้วร่างนี้แม่งตีฟูด้วยทุกคน อย่างโกง แต่เงินก็นั่นแหละครับแพงอยู่ ก็พวกของ Evo นะครับ มันก็หาได้จากพวก story ลงอิน ไม่ก็ challenge นะครับ ตามทั่วไปมันก็มีโอกาสออกของมันเนาะ โอเค เราก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาวาง Shadow กันเลยนะครับ ใช้เงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็วางไปนะครับ วงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นโดเมนนะ เอาไอ้เหี้ย ping ping ไอ้เหี้ยเน็ต ping อ๋อโอเคมาแล้ว โอเคนะครับ มันเป็นการหมุนดาบอย่างนี้นะครับ แม่งหมุนเป็นเบเบ้เลยเฮีย โอ้โหโอเคนะครับ เรามาดู stat เริ่มต้นกันดีกว่านะครับ damage อยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับ ตีหนึ่งวิระยะ สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ขั้นต่อไปครับใช้เงิน หมื่นห้าพัน นะครับ damage พันเจ็ดร้อย ตีหนึ่งวิระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สองหมื่น damage สองพัน ตีหนึ่งวิระยะ ยี่สิบห้า นะครับ ก็แล้วก็ลองเงินยาวๆนะสำหรับผมนะครับ Shadow เนี่ยใส่ trait อะไรให้มันก็ได้นะ คือมันใส่แล้วมันเข้าทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Frost อ่าโดเมนหรือว่า Blitz เนี่ยอ่าใส่ให้มันเนี่ยก็เข้าทุกอันนะครับ ยิ่ง buff ลุงนี่คือเข้าทุกตัวนะเพราะว่า Shadow มันเป็นตัวที่แบบอ่า stat คือมันโอเคทุกทุกทางนะครับ damage ก็โอเค ดี พี เอส ก็ดีนะครับ ระยะก็กว้างนะสำหรับผมเนี่ยเอา trait ไหนใส่ให้มันก็คุ้มทุกอันนะครับ โอเคเงินเด้งแล้วก็อัพไปเลยนะครับขั้นต่อไปครับใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ damage สองพันห้าร้อย ตีหนึ่งวิระยะ สามสิบเอ็ดจุดสอง นะ สามสิบเอ็ดจุดสอง ไอ้เหี้ยระยะยังไกล ก็รอเงินยาวๆนะครับอ่าตอนนี้คือผมพยายามไล่รีวิวตัวที่ผมพอจะมีนะครับ ในตอนนี้เนาะก็อ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังแล้วกันนะครับ ก็จะค่อยๆรีวิวไปเนาะส่วนคลิปจูราสสิกผมก็ลงอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอีเวนต์ให้ผมลงตอนนี้เนาะโอเคนะครับ ก็ส่วนมาร์กกับมิคาสะเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวที่หลังแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวนี่คือเยอะมากๆนะครับไอโซนิกที่จากอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยกูก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับผม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวตัวที่ผมพอจะมีนะครับ คืออยากให้ดู stat ทุกตัวนะครับ ว่ามันเก่งขนาดไหนเนาะโอเค ก็ขอตัดไปตอนที่เงินมันเด้งเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อัพไปเลยอ่าสำหรับผม Shadow เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ มาทวน stat กันใหม่นะ damage สองพันห้าร้อย นะครับ ตีหนึ่งวิระยะ สามสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ คือไกลมากๆนะทุกคน เป็นตัวที่แบบแม่งไกลมากๆนะครับ คืออ่า unit ในเกมนี้เนี่ยแค่ระยะมันมากกว่า ยี่สิบห้า ก็ถือว่าไกลมากๆนะครับ คือมันไกลมากๆนะ แถมตีไวด้วยนะครับ ตี full แล้วก็ตีตี full ตีไว damage ดีระยะไกลนะครับ คือแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว meta มากๆนะครับตัวนี้สำหรับผมผมแนะนำว่าให้หานะครับ คือตัวมันจะเป็นตัว damage หลักสำหรับใครหลายๆ คนระยะยาวเลยนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิว Shadow นะครับ ในคลิปนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจกับผมมากนะครับทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ